สวัสดีครับ วันนี้ก็หยุดมาเป็นเดือนแล้ว นี่ออกทำมาหากินแล้ววันเนี้ย <laughs> ทำเรือทำอะไร ทำอวนทำอะไร เพิ่งเสร็จ เฮ้ย ออกไปม้วนพะนั้น ของแม่ก็เลยกัน หยุดมาเป็นเดือนนะ ซ่อมเรือซ่อมอะไรทำอวนนะ ปล่อยเชือก
<laughs>
ได้ทำมาหากินแล้ววันเนี้ย จับปูจับปลา ไม่คายเนี่ย ไปโยนปุ่มไปเพราะนั้นเนาะ มันมัดอยู่แล้วนั่น แข้งอยู่ข้างนึงอะเรือนี่ วันนี้ออกทำกินแล้ว หยุดมานานแล้ว เป็นเดือนแล้ว วันนี้ออกทำมาหากินกันก่อน <laughs> ทะเล วันนี้ออกทะเล ทำมาหากินกลางทะเล เว้ย <laughs> ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ สวัสดีครับ